สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Dr. Awe ค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์มาชวนคุยกันนะคะ เรื่องของการดูแลตัวเองและให้สังเกตตัวเองค่ะ หลายท่านจะมีอาการแบบนี้นะคะ รู้สึกเจ็บท้อง เหมือนปวดท้อง เหมือนรู้สึกว่าระบบย่อยอาหารแย่ค่ะ บางทีนะคะ บางท่านก็อาจจะบ่นพูดขึ้นมาเลย เอ๊ะ ทำไมปวดท้อง เจ็บท้องแล้วบ่อยๆเข้านะคะ อันนี้ต้องไปพบแพทย์นะคะ หรือแม้กระทั่งคนข้างๆตัวของเรา แน่นอนค่ะ จะต้องมีคนบ่นว่า อุ๊ย เหมือนเจ็บท้องเนาะ เหมือนอาหารไม่ย่อย อันนี้แหละค่ะ มันจะเป็นตัวบอกบางอย่างนะคะ อาจารย์บอกอย่างนี้นะคะว่าร่างกายมันไม่เคยหลอกเรานะคะ เพราะฉะนั้นกายใจมีความสัมพันธ์กัน เดี๋ยววันนี้อาจารย์ชวนคุยเรื่องนี้ละกันค่ะนะคะ บางครั้งความที่เรามีอาการเจ็บท้อง มันไม่ได้มาจากสิ่งที่เรากินนะคะ แต่อาจจะมาจากสิ่งที่เราย่อยไม่ได้ในใจ นั่นก็คือเราอาจจะกำลังอยู่ในสถานการณ์ในชีวิตที่เรายอมรับบางเรื่องไม่ได้ หรือเราไม่สามารถที่จะเข้าใจเรื่องนี้ได้เลยนะคะ มันก็เกิดความเครียดนะ ทีนี้เรามาสังเกตดูนะคะว่าเรามีอาการแบบนี้ไหมนะคะ เป็นอาการที่เป็นสัญญาณของระบบย่อยอาหารแย่ ก็จะมีอาการเหมือนแบบปวดท้องนะ จะรู้สึกแน่นท้องนะคะ ท้องอืด บางทีก็มีแบบคลื่นไส้ กรดไหลย้อน หรือว่าอาหารไม่ย่อย อันนี้เป็นอาการหลักๆที่หลายท่านกำลังเผชิญอยู่ค่ะ ซึ่งอาการเหล่านี้มักเกิดร่วมกับความเครียด ความวิตกกังวล หรือเป็นช่วงที่เราควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าที่อาจารย์ทำคลิปพวก EQ เนี่ยเขาก็สอนเรานะว่า เวลาที่เราเจอสถานการณ์ เจอช่วงจังหวะในชีวิตบางอย่างนะคะ หรือเจอก้อนทุกข์บางก้อนนะคะ เราจะมองมัน แล้วก็ต้องถามตัวเองว่าไอ้ก้อนทุกข์ก้อนเนี้ย มันคือสิ่งที่เราจะต้องยอมรับ หรือมันเป็นปัญหา เพราะถ้าเป็นปัญหามันจะมีวิธีแก้ มีเวลาเป็นตัวปรุงแต่งนะคะ และในที่สุดปัญหานี้ก็จะแก้ไปได้ หรือถ้าแก้ไม่ได้ด้วยวิธีนี้ เราก็จะได้ข้อเรียนรู้ แล้วก็หาวิธีใหม่ แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องยอมรับ แล้วเราไม่ยอมรับ มันทำให้เราเครียดค่ะ แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกต้องเผชิญกับ เหมือนเราควบคุมอะไรไม่ได้เลย แล้วก็จะส่งผลกับร่างกายของเรานะคะ อาหารก็จะไม่ย่อยไปหมดเลยนะคะ บางคนก็จะมีปัญหาเรื้อรัง อย่างเช่น IBS พวกลำไส้แปรปรวน ที่สัมพันธ์กับอารมณ์โดยตรงค่ะ เห็นไหมคะ สาเหตุทางจิตใจแล้วก็อารมณ์เนี่ย มันกระทบกับระบบย่อยอาหารนะคะ เราทั้งสิ้นค่ะ ความคิดความกลัวของเราทั้งสิ้น ทีนี้อาจารย์ขออนุญาตอธิบาย ในเชิงของจักระ นะคะ ในหลักการของโยคะศาสตร์ เขาก็บอกว่าระบบย่อยอาหารสัมพันธ์กับจักระที่3ค่ะ หรือว่า Solar Plexus ซึ่งจักระที่3เนี่ยมันเป็นศูนย์พลังของการควบคุม การตัดสินใจและความมั่นใจในตัวเองค่ะ ทีนี้ เรา อาจจะต้องถามตัวเองนะคะว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ แบบนี้หรือไม่ หรือ เรามีพฤติกรรมแบบนี้ไหม เพราะว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรือมีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ เราก็ มีความเสี่ยงนะคะที่จักระที่3ของเราจะไม่สมดุล อย่างเช่น เรารู้สึกเลยว่าเราจะต้องควบคุมทุกอย่างให้ได้ อันนี้คือเครียดนะ เพราะควบคุมไม่ได้เราก็จะรู้สึกไม่ดีถูกไหมคะ เราไม่ไว้ใจคนอื่นก็เครียดแล้วแหละ มันอยู่ในสภาพที่เราไม่ผ่อนคลายอ่ะ ไม่ปล่อยวางอ่ะนะคะ หรือบางคนก็จะกลัวความล้มเหลว จริงๆเรื่องการผิดพลาดมันเป็นเรื่องธรรมดานะ มีความสำเร็จมันก็ต้องมีความล้มเหลวนะคะ ชีวิตเรามีสองด้านนะ แต่บางทีเราก็ จะต้องไปคิดถึงแต่เรื่องของความสำเร็จ ถ้าเรากลัวความล้มเหลวมากเกิน มันเครียดค่ะ หรือกลัวแม้กระทั่ง ถูกตำหนิ กลัวคนว่ากลัวคนตำหนิ กลัวว่ามันจะไม่ดีพอ เห็นไหมคะ เราทุกข์เพราะความคิดทั้งสิ้นค่ะ บางคนก็จะมีความโกรธ รู้สึกอยู่ในสถานการณ์ที่อัดอั้น กดดันพูดไม่ได้ ไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นออกไป ไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรออกไป บางทีเราก็จะรู้สึกเหมือน เอ๊ะ นี่เรา คิดไปคิดมาเหมือนเราด้อยค่าตัวเองอะค่ะ แล้วก็ บางคนนะคะ ไปมีความสัมพันธ์ที่เป็น toxic อะค่ะ ก็จากคนเก่งๆเนี่ย ก็เริ่มที่จะไม่มั่นใจในศักยภาพของตัวเองก็มีนะคะ บางคนก็พยายามมากจนเกินไปกับการที่จะต้องให้ตัวเองเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ กดดันตัวเองให้ต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลา อันนี้ก็ทำให้เรา เครียด นะคะ อันนี้ก็ทำให้จักระที่3ของเราไม่สมดุลเพราะมันเครียด หรือบางทีเราทำงานภายใต้ความเครียด โดยที่ไม่ฟังสัญญาณของร่างกายเลย อาจารย์บอกเลยนะคะว่าการฟังสัญญาณของร่างกาย เป็นสิ่งที่ เรา จะทำให้เราเข้าใจ ตัวเรามากขึ้นเลยนะคะ ร่างกายไม่เคยโกหกเราค่ะ ความคิดแวบหนึ่ง มันก็ไม่เคยหลอกเราค่ะ เพราะมันคือเรื่องจริง นะคะ ทีนี้ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่อาจารย์เล่ามา หรือมีพฤติกรรมบางอย่างที่ เอ้ย เราก็เป็นแบบนี้ แล้วเยอะๆเข้าเนี่ยนะคะ ผลก็คือระบบประสาทอัตโนมัติถูกรบกวนค่ะ เกิดอะไรขึ้นล่ะคะ ก็ทำให้กรดในกระเพาะหลั่งผิดปกติ ลำไส้ก็จะบีบรัดตัวแบบไม่สม่ำเสมอ แน่นอนค่ะ ก็จะเกิดอาการแน่นท้อง ปวดท้อง หรือย่อยอาหารยากแล้วล่ะนะคะ ทีนี้เราต้องสังเกตตัวเองแบบนี้นะคะ เวลาถ้าเรารู้สึกแน่นท้องเนี่ย อย่าแค่บ่นว่าอุ๊ยแน่นท้องปวดท้อง ถ้าเรารู้สึกแน่นท้อง เราลองถามตัวเองว่า ตอนนี้ เรา กำลังพยายามย่อยเรื่องอะไรอยู่ เหมือนมันมีอะไรอยู่ในห้วงความคิดเราที่เรารู้สึกกลัวกังวล หรืออยากจะควบคุมอะไรล่ะ นะ อันนี้ต้องหาให้เจอก่อน ร่างกายมันไม่หลอกเรา อย่างที่อาจารย์บอก ร่างกายอาจกำลังสะท้อนว่า เรากำลังยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ หรือบางทีเราก็เก็บกดอะ เก็บอารมณ์ มันต้องรักษามารยาท หรือถ้าพูดไปเดี๋ยวจะตกงาน หรือถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวจะไม่เป็นที่รัก เราก็เก็บอารมณ์ที่ไม่พึงปรารถนาเอาไว้แล้วไม่ได้ปล่อยออก นี่คือความอัดอั้นนะคะ หรือนอกจากรู้สึกแน่นท้องนะคะ และถ้าเราก็สังเกตไปอีกเลยนะว่า และถ้าเรารู้สึกปวดบ่อย เอาละชักปวดท้องบ่อยละ ท้องอืดเรื้อรัง ถึงขนาดต้องพกยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปไปมาแล้วน้ำหนักลด หรือมีเลือดปนในอุจจาระ เวลาถ่ายอุจจาระให้ดูสีอุจจาระนิดนึงนะคะ ดูลักษณะนิดนึง ถ้ามีอาการเหล่านี้ไปพบแพทย์ทันทีนะคะ อย่ามัวแต่ปรับจักระที่3อยู่ไม่เอานะคะ การพบแพทย์ได้รับการรักษาทันทีเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องทำที่สุดค่ะนะคะ เพื่อที่จะไปตรวจความผิดปกติทางร่างกายก่อน นะ ทีนี้ตัวเรา ถ้าเราฝึกฟังเสียงร่างกายนะคะ แล้วก็ ชอบในเส้นทางการเยียวยาตัวเอง คือการดูแลตัวเองเบื้องต้นน่ะนะ เราก็ มาดูซิว่าไอ้พลังของจักระที่3เนี่ยเราจะทำยังไง เราจะปรับสมดุลอย่างไรนะคะ พลังของจักระที่3หรือว่า Solar Plexus จักระเนี่ยมันอยู่ที่บริเวณลิ้นปี่ ซึ่งแน่นอนค่ะ มันก็จะเกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหาร ตับอ่อน แล้วก็การแปลงพลังงานในร่างกาย อันนี้เป็นความรู้ในเชิงของโยคะศาสตร์นะคะ ทีนี้อาจารย์จะแนะนำวิธีการเยียวยาแบบองค์รวมเลย เราจะต้องเริ่มต้นแบบนี้ค่ะ รู้ว่าเรากำลังควบคุมอะไรอยู่ ให้ปล่อย ฝึกยอมรับ ในแทบทุกคลิปของอาจารย์มันจะมีคำว่ายอมรับค่ะ ยากมาก แต่ขอให้ฝึกค่ะ ฝึกยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนสิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ แล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไปในจังหวะของมันเอง จริงๆชีวิตเรามีจังหวะของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ อาจารย์เชื่อในจังหวะของชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อในจังหวะของชีวิต แล้วเชื่อว่าทุกอย่างมันก็มีจังหวะของมันเองอะ เราจะยอมรับเรื่องราวต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นฝึกการยอมรับ จากนั้นแล้วเนี่ย พอเราย่อยทางกายให้ได้แล้ว คือยอมรับเรื่องราวต่างๆให้ได้แล้ว เข้าใจโลก เข้าใจธรรมชาติแล้วเนี่ย เราก็จะย่อยทางกายได้ดีค่ะ นะคะ เราอาจจะเขียนนะคะ เขียนบันทึก การเขียนเนี่ยแหละ บางทีการไปพูดเรื่องของเรากับคนสนิท โอ้ยตาย เมื่อเลิกสนิทกันมันเอาเราไปขายอีกนะ เราต้องเขียนบันทึกเนี่ยดีที่สุดนะคะ เขียนบันทึกหรือการพูดกับตัวเองบอกกับตัวเองอย่างซื่อสัตย์นะคะ หรือถ้ามีที่ปรึกษาดีๆเนี่ยก็ไปปรึกษาเขาค่ะ ว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไรที่ยังติดค้างในใจ ถ้ายังตอบไม่ได้ เขียนไปเรื่อยๆ แล้วเราจะรู้เองว่าอะไร อาจารย์จะบอกมันจะมีคำอะ แล้วเราจะเห็นว่าคำที่เราเขียนซ้ำๆๆนั่นแหละ ตัวนั้นแหละนะคะ เขียนบันทึกเลย เราจะได้เข้าใจนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องทำ ทุกวัน บ่อยเท่าที่นึกได้ นั่นคือการฝึกหายใจลึกๆ เข้าไปในท้อง เวลาหายใจเข้าก็ท้องพองอย่างเงี้ยนะคะ ให้วางมือไว้ที่ลิ้นปี่นะคะ แล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็รู้สึกถึงพลังอุ่นๆ สีเหลืองทองกระจาย ต้องจินตนาการนิดหนึ่ง ทีนี้พอเราผ่อนลมหายใจออกช้าๆเนี่ย เราก็ค่อยๆ ปลดปล่อย ความทุกข์ ความเครียด ความวิตกกังวล ความกลัว ความโกรธ สรุปคืออารมณ์ทางลบที่ไม่พึงปรารถนาเอาออกไปค่ะ ทำซ้ำอย่างนี้จนเรารู้สึกว่า เราเบาขึ้น การจินตนาการถึงพลังอุ่นสีเหลืองทองกระจายเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึก แบบรวบรวมจิตใจได้ดีขึ้น จะทำให้เรารู้สึกดีค่ะ ลองทำดูนะคะ มือวางไว้ที่ลิ้นปี่ หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงพลังอุ่นๆ สีเหลืองทองกระจาย จากนั้นแล้วผ่อนลมหายใจออกช้าๆ เราก็จะค่อยๆ ปล่อยความกังวล ความกลัว ความโกรธ อารมณ์ทางลบ ความทุกข์ ความเครียด เอาออกมากับลมหายใจออกให้หมดค่ะ ทำอย่างนี้เรื่อยๆ อันนี้เป็นการเยียวยาตัวเองที่ดีมากๆ มันทำให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ และก็ช่วยระบายความเครียดออกไป ทำให้บ่อยเท่าที่นึกได้นะคะ ทีนี้อาจารย์ก็อยากจะให้ฝึกโยคะ ถ้าไม่มีปัญหาพวกหลัง ไม่มีปัญหาเรื่องกระดูกข้ออะไรต่างๆนะคะ เราก็ทำท่าง่ายๆ อย่างเช่นพวกท่าเรือ ท่านักรบ ท่าบิดตัว นะคะ ซึ่งท่าเหล่านี้ค่ะ ก็จะช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร แล้วก็พลังแห่งความมั่นใจ สำหรับท่านใดที่มีอาการแน่นท้อง อาจารย์ก็แนะนำให้ฝึกท่าขับลมนะคะ มีโอกาสก็ควรจะเรียนโยคะเบื้องต้นหรือว่าไปดูตาม YouTube ก็ได้ แต่ควรจะต้องฝึกนะคะ ท่านใดที่ต้องการเยียวยาในแนวของจักระแบบนี้ค่ะ ก็ควรจะต้องฝึกกับครูที่ชำนาญนะคะ ทีนี้ฝึกโยคะแล้วหายใจแล้วนะคะ อาหารอาจารย์เน้นแทบจะทุกคลิป อาหารที่บำรุงจักระที่3 คืออาหารสีเหลือง อย่างเช่นพวกข้าวโพด กล้วย ฟักทอง คือไม่ต้องไปกลัวอ้วน ไม่ต้องไปกลัวแป้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องทานเยอะมาก แต่ทานให้มันสมดุลนะคะ ขมิ้น ขมิ้นนี่ดีมากนะ นมขมิ้นดื่มก่อนนอนจะช่วยให้หลับดีนะคะ น้ำผึ้ง ทั้งหมดนี้ค่ะ เสริมพลังจักระที่3 และในทุกคลิปมันจะต้องมีการ affirmation affirmation คือการย้ำข้อมูล การบอกตัวเอง การบอกสิ่งที่ดีกับตัวเอง หรือการใส่ข้อมูลลงในจิตใต้สำนึกของเรา อย่างเช่น ฉันเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง ฉันปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ นี่คือการบอกกับตัวเอง จดไว้นะคะ แล้วก็อาจจะเขียนลงโพสต์อิท แล้วก็อ่านมันบ่อยๆ ก็ยังได้เลยนะคะ ฉันย่อยทุกประสบการณ์ในชีวิตได้อย่างสงบและเบาใจ จะย่อยได้ก็ต่อเมื่อเรายอมรับนะคะ ทีนี้ อาจารย์อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่า เมื่อเราเริ่มย่อยอารมณ์ได้ดีขึ้น เราตระหนักรู้ในอารมณ์ของเรา เราจัดการอารมณ์ทางลบของเราได้ ร่างกายก็จะค่อยๆย่อยอาหารได้ดีขึ้นเช่นกันค่ะ บอกเลยนะคะว่าสุขภาพกายและใจของเรา มันไม่เคยแยกจากกันเลยค่ะ และนี่คือความจริง ลองสังเกตดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาฟังนะคะ แล้วก็ถ้ากลัวว่าจะหาอาจารย์ไม่เจอช่วยกด subscribe ไว้นิดหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่ดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ